นิทาน ทิพโอสถ เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นเพลิงเจ้ากรรมจึงเห็นทานตะวัน ทานตะวันไม่มีตัวตน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ กราบ นมัสการ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ ด้วยความเคารพนอบน้อม และก็ขอสวัสดี ญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรื่อง วิธีก้าวข้ามกามราคะ หนึ่งในบททดสอบ ของฆราวาส ปฏิบัติธรรม ในป่าปูน ก็คือบททดสอบเรื่องของกามราคะ ในรูปแบบของฆราวาส ทานตะวัน จึงได้นำธรรมะบทนี้ ซึ่งเป็นการแสดงธรรม ของหลวงแม่กฎชพร นาคหงส์ฤดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ มหาวิทยาลัยธรรมิกราช อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ นำธรรมะของหลวงแม่มาสรุป เพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ฟัง ที่เป็นฆราวาส กำลังปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าปูน ว่าจะต้องทำอย่างไร ถึงจะสามารถ ข้ามผ่าน กำแพงที่ขวางกั้นอันนี้ก็คือกามราคะ เป็นบททดสอบอันหนักหน่วงยิ่งนัก ได้อย่างไร กำแพงที่สำคัญสำหรับนักบวช หากข้ามได้ ก็จะเข้าสู่ ขั้นเป็นพระอรหันต์ ด่านสำคัญนี้ คือเชื้อราคะ ไม่ว่าดวงจิตนั้น จะมีคุณวิเศษ มากเท่าใด แต่หาก ข้ามเชื้อราคะนี้ไม่ได้ ก็ไม่ใช่พระอรหันต์อยู่ดี การแสดงธรรม เรื่องนี้ เพื่อให้รู้ตื่นขึ้นมา เพื่อเอาชนะปัญหานี้ ที่กำลังเกิดขึ้นอย่างมากมาย ในทุกดวงจิต ที่ดำเนินกันอยู่เป็นปัญหากับทุกคน บางดวงจิตเจอปัญหาที่สามารถควบคุมได้ แต่บางดวงจิต มีปัญหาที่เข้ามาอย่างหนักและควบคุมไม่ได้ จึงให้ทำผิดทำพลาดไป ผิดศีลผิดธรรมจากการเป็นนักบวช กามราคะนั้น มีเกิดขึ้นกับทุกดวงจิต จะมาในรูปแบบ ของฆราวาส เป็นเรื่องราวทางสังคม ที่มีอยู่ในข่าว การทะเลาะตบตีการฆ่าการแย่งสามีคบชู้สู่ชาย กันมากมายขึ้นโรงขึ้นศาล กันมากมาย กามราคะในรูปแบบของนักบวช จะมีกามราคะในรูปแบบของตน จึงไม่ควรเพ่งโทษผู้อื่น ให้ดูที่ตนว่า ยังอยู่ใต้อำนาจกามราคะ อยู่ในรูปแบบใด ตนเองพ้นนรกแล้วหรือยัง หลวงแม่ได้ทำการแสดงธรรมเป็นเนื้อความ ที่ยาวต่อเนื่อง ทานตะวันจึง สรุปออกมา ในแปดขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การจะเอาชนะข้ามผ่านอุปสรรคกามราคะให้ได้นั้น จะต้องเริ่มต้นที่การ ถือศีลห้า ให้มี ผัวเดียวเมียเดียว รักษาศีลข้อสามให้บริสุทธิ์ จากนั้น มาในขั้นที่สอง พัฒนาขึ้น โดยการ ถือศีลแปด รักษาศีลพรหมจรรย์ โดยไม่มีคู่ ขั้นต่อมา ในขั้นที่สาม ให้รู้ว่า เรื่องของกามราคะนี้ เป็นเรื่องที่ เป็นธรรมชาติ ให้รู้ตามความเป็นจริง ว่าเชื้อนี้ มีอยู่เป็นธรรมชาติ อย่าไปทุกข์กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ไม่ย่อหย่อน ให้เกิดโทษเกิดภัยสำหรับตน ขั้นที่สี่ ดวงจิต จะทำการตัดคู่ภายนอก สั่งสมความดี จนไม่ยึดถือใคร จนไม่ปรารถนาใครแล้ว แต่ยังมีเชื้อ เหลืออยู่ภายในดวงจิต ขั้นที่ห้า สะสมความดี เก็บแต้มความดีไปเรื่อยๆความดีที่มาจากสี่ประการนี้คือการรักษาศีลการฟังธรรมการทำสมาธิและฝึกฝนปัญญา เพื่อรวบรวมพลังความดี จนจิตมีพลัง มากๆพลังความตื่นรู้ดวงจิต เป็นพลังความตื่นรู้ ที่เกิดขึ้นในดวงจิต ไม่ใช่กำลังสมาธิ แยกจิตออกจากกาย ยังมีความต้องการอยู่ตามธรรมชาติของกาย แต่จิต อยู่เหนือธรรมชาติได้แล้ว เหมือนการควบคุมกิเลสต่างๆได้ ควบคุมความหลงความรักความโลภความโกรธ และสามารถควบคุมเชื้อราคะได้ ขั้นที่หก จิตตื่นรู้ รู้ทัน เชื้อที่กำลังเกิดขึ้น รู้ในทันที และก้าวข้ามผ่านไปได้ โดยไม่สนใจ ไม่ให้คุณค่า ในอารมณ์ที่เกิดขึ้นนั้น ในลักษณะ เกิดดับเกิดดับ ไม่ปรุงแต่งต่อ ขั้นที่เจ็ด จิตอยู่เหนือกาย โดยเด็ดขาด อารมณ์เหล่านี้ ก็จะไม่เกิดขึ้นอีกเลย เพราะไม่เกิดการปรุงแต่งแล้ว ขั้นที่แปด เห็นเป็นธรรมดา ร่างกายยังปกติดี แต่จิตไม่ปรุงแต่งแล้ว ชนะคู่ชกอย่างแท้จริงไปตลอดกาล ในกรณีที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ แต่จิต ยังปรุงแต่งอยู่นั้น คือยังไม่ผ่าน เพราะไม่มีคู่ชก เกิดมาใหม่ มีอวัยวะใหม่ มีความรู้สึกใหม่ ก็ยังพ่ายแพ้อยู่ดี เรื่องเล่านิทานของทานตะวันในตอนนี้ ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในตอนต่อไป กราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายธรรมสัมมาสัมพุทธะ ปัจฉิมาสัมพุทธะ ทุกๆพระองค์ด้วยความเคารพนอบน้อม แล้วก็ขอกล่าวลาญาติบุญญาติธรรมทุกท่าน สวัสดีครับ บันทึกทิ้งไว้ เพื่อเป็นบันไดหนีไฟ ครับ กดไลค์กดติดตาม เพื่อเปิดจิตเปิดใจ รับโอสถทิพย์เต็มที่ครับ